ก 2
ว่ามีการถ่ายทอดสดผ่านช่องเวิร์กพอยต์
นี่เต็มเต็ม
แฟนมวยต้องติดตามอย่างมากมายเลยครับ
เต็มเต็ม
อืม
เต็ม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 
นี่นี่นี่
นี่ครับหมัดมาอีกแล้ว
เต็ม
นี่
ครับ
เต็มเต็ม
โอ้โหพอได้น้ำเข้ามา
เต็มเต็ม
ชอบ
โยนทิ้งไปไม่ลงแล้วครับ
จับขา
ไม่มีการดูชั้นดูเชิงครับ เรียกว่าระฆังเก้งก็ใส่เลยครับ
โอ้โห เอาครับหมัดเขาแรงนะครับ
อ่ะ
ตอนนี้บัวขาว ยกนี้ก็ดูว่าประคองประคองไปครับ
อย่าไปตีตรงนั้นได้ไหม
อ้าวขอเวลานอก เกิดอะไรขึ้นครับ
แม่ตายแล้วแน่นอน เธอไปตีตรงนั้นได้ไหม แม่เธอไปตีตรงนั้นถือเลยเลยแม่บ้าจังเลยแม่อยากบ้า
เอาครับสู้กันต่อ
จังเลยเลย
น้องเนมเขาจะดูมวยลูก
นี่
นี่
นี่หมัดมาครับนี่ครับโยนเขามาอีกครั้งครับโอ้โห
นี่
เลย
โยนแล้วทำท่าจะแกว่งครับแต่ว่าดูครับ
อีหลงรอดแล้วอีหลง
พอพักสักนิดหนึ่งแกมาอีกแล้วครับ
ใช่ครับอี้หลงคือจุดเด่นเขาคือน้ำอดน้ำทนครับ
เป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งครับ บัวขาวเลยไม่ค่อยกล้าออกอาวุธมากครับยกนี้ออกเน้นๆแล้วก็พยายามจะหลบให้ได้ใช้สายตา
ยังยัง
คือต้องกะพละกำลังตัวเองด้วยนะครับบัวขาว ถ้าไปเร่ง มากๆนี่หวังจะน็อกอย่างเดียวอาจจะช็อตได้ครับ
ครั้งที่แล้วนั่นคือขึ้นคอเหมือนกันครับ
ใช่ครับครั้งที่แล้วนี่
ในการเจอกับเหยียนบิน
โอ้โหต่อย3ยกนี่เบียดเลยอ้าวโอ้
โอ ลูกนี้ครับ
้
คอแทบหัก
เสียหลักแล้วก็ม้วนกลับมาได้ครับอี้หลง
บัวขาวนั้นตั้งหลักดีครับไม่อย่างนั้นก็หงายท้องอีกนั้นเฮเลยครับกองเชียร์ชาวจีนครับ แข้งขวาเต็มๆนี่ครับโยนเข่า
อืม อืม
โอ้เริ่มจะโดนนะครับ อี้หลงแต่อย่างที่เรียนครับประมาทไม่ได้ครับ
อืม อืม
นี่ครับโดนแล้วอ่อนไปอ่อนมาแต่ว่าพอมีจังหวะแกจะสวนทันทีครับ
อี้หลงไม่ค่อยชอบเข่านะครับจะแสลงเข่า ถ้าเข้าในเมื่อไหร่นี่บัวขาวจะได้เปรียบชัดเจน วงนอกกันแลกกันนะครับมีทั้งถีบมีทั้งแข้งนี่ครับเข่าแบบนี้อี้หลงไม่ชอบครับ
นี่
ก็คือเข่าได้ครั้งเดียวครับ
อีหลงไม่ชอบบัวขาวชอบ
ครับดูก็เตะเข้าไปครับเต็มครับ
นี่โอ้โห
ลูกนี้ครับ
ขาแข้งเลยสลบเลยเปล่า
นี่คือความเป็นบัวขาวครับ
โอ้ชักก้นหนักครับชักลุกช้าแล้วครับอี้หลง
นี่
เจอเข้าไปหลายขนาดแล้วครับวันนี้
หมดยก 2แล้วเนี่ย
สมค่าแห่งการรอคอยครับรอมา3 ปีเต็มๆ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็โดนเต็มๆเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ายกแรกเห็นแล้วครับเปิดเกมมาไม่ทันตั้งตัวตั้งหลักครับ ทำให้บัวขาวนั้นเหนื่อยไปแล้วครับยกแรกยกนี้ ตั้งหลักได้แล้วครับ
คือช่วง30 วินาทีแรกนี่น่ากลัวมากครับอี้หลง
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเสยเข่าร่วงเลยนะ
หลังจากนั้นเป็นต้นมาบัวขาวตั้งหลักได้ก็ จัดแม่ไม้มวยไทยเต็มๆเข้าใส่เลยนะครับ
หมดยก
กลับไปมีของบัวขาวการฟิตซ้อมครับ
อืม
<laughs> ดูครับ
นี่อ่ะ
โอ้ลูกนี้ถ้าหากว่าสายตาไม่ดีครับมาอีกแล้วครับ
นี่ เตะขาให้ล้ม
ความเป็นมวยครับอี้หลงยังไม่เท่าไหร่แต่ทนทานครับ
หมดยก 2